โอ้โหทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้คือผมอยู่ใต้สะพานแม่น้ำปิงแล้วนะฮะ สรุปเนี่ยผมว่าน้ำมันเยอะกว่า พายุวิภาอีกนะเนี่ยทุกคน นะฮะ ผมว่าน้ำมันเยอะกว่าพายุวิภาอีกนะ ดูมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอะ รถอะจอดไม่ได้เลยนะ ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย น้ำมันเยอะกว่าพายุวิภาอีกอะทุกคน เนี่ยผมลงไปยืนไม่ได้เลย มันเป็นขี้เปอะ ขี้โคลนอะนะฮะ โอ้โห แล้วพอมันลงอะทีเนี้ยทุกคน พอมันลงมันก็เป็น เป็นโคลนเป็นเลนอะ พอมันลงแล้วอะ เนี่ย ก็จะเป็นเหนียวๆแบบเนี้ย ยืนก็ไม่ได้เลย ติดรองเท้าไปหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับ สภาพระดับน้ำของแม่น้ำปิงนะครับ ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณช่วงบ่ายสามโมงนะครับ ที่ผมเลือกออกมาเพราะว่าแบบเสียงรถเสียงลาอะไรมันค่อนข้างที่จะเบานะ ช่วงนี้การจราจรก็ไม่คับคั่งเท่าไหร่นะฮะ ก็เลือกออกมาช่วงนี้จะได้แบบเออมีสมาธิพูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ เหมือนไอ้เนี่ยคน เหมือนไอ้เนี่ยทุกคน มันจะเยอะขึ้นอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย เหมือนมันจะกองใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เหมือนมันจะกองใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เออ แล้วเนี่ยดูเหมือนความแรงของน้ำเนี่ย มันก็จะทำให้ไอ้เนี่ยเปลี่ยนทิศไปด้วยนะ เนี่ย เสาต้นเนี้ย ต้นไม้ต้นเนี้ย เปลี่ยนทิศไปด้วยนะฮะ ปกติมันจะ มันจะไม่เกยแบบเนี้ยนะฮะ โอ้โห แต่ด้วยความแรงของน้ำนะครับ ด้วยความแรงของน้ำ โอ้ ทุกคนดู ที่โคลนนะครับ นี่คือบริเวณใต้สะพานนะฮะ นี่คือข้างบนสะพาน เนี่ย นะฮะ ก็มาถ่ายให้เห็นเลยนะฮะ มาถ่ายให้เห็นเลย แบบมัน มัน คือฝนมันตก มัน มันก็เนาะ ก็ยังไม่เชิงปลายฤดูฝนน่ะ มันก็คงจะมีตกมาเรื่อยๆ เท่าที่ผมดู เท่าที่ผมดู อ่า จากที่กรมอุตุเขาประกาศออกมานะฮะ มีพายุที่จ่อคิวอยู่ ที่เขาบอกอะ ประมาณ สิบสี่ ลูกอะทุกคน โอ้โห แล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นประมาณ สิบสี่ ลูก ลูกเล็กลูกใหญ่อะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนาะ อืม ลูกเล็กลูกใหญ่อะไรต่างๆก็ว่ากันไป โอ้โห ก็สมชื่อหน้าฝนจริงนะฮะ ดู เป็นขี้โคลนนะฮะ อืม ก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้เห็นนะฮะว่าตอนนี้นะฮะน้ำลดแล้วนะครับ น้ำลดแล้วพายุทาจิกินะฮะ อ่ายกเว้นจะมีลูกใหม่เข้ามานะฮะก็จะมาอัปเดตให้เห็น นะฮะจะมาอัปเดตให้เห็นว่า มันเป็นยังไงนะฮะสถานการณ์นะครับ วันนี้นักตกปลาอะไรก็ไม่เห็นมานะครับ สงสัยมันเป็นขี้โคลนขี้เปอะทุกคน เขาก็เลยไม่มากัน ฝั่งนั้นนะฮะก็คือเป็นตำบล สันผีเสื้อนะครับส่วนฝั่งหลังกล้องนะฮะก็คือจะเป็นตำบลป่าตันนะ ตำบลป่าตันนี่คือจะมี ตลาดบ้านท่อนะฮะอยู่หัวหัวมุมไฟแดงนะฮะแล้วก็ อีกพอผ่านไฟแดงไปนะฮะก็คือจะเป็น วัดบ้านท่อนะทุกคน ถ้าใครผ่านมานะฮะก็ ถ้าใครจะมาตลาดนะฮะก็สามารถเอารถไปจอดไว้ในตลาดได้นะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะในตลาดแล้วก็ เดินข้ามทางม้าลายมานะฮะ ดูๆมันจะเป็น แบบเหมือนหาที่จอดรถยากอะแต่พอเราเข้าไปในวัดแล้วนะ ไม่ไม่ได้เสียค่าจอดรถด้วยนะฮะเอาเข้าไปจอดได้เลยนะแล้วก็เดินมาตลาดเดินข้ามมาตลาดนะฮะ ที่จริงตรงตลาดอะหลังตลาดมีลานสำหรับจอดมอเตอร์ไซค์อยู่เอารถยนต์เข้าไปจอดก็ไม่สะดวกอยู่เพราะว่าแบบ มันเนาะมันเหมือนมันติดมันขัดไปหมดเลยนะเอาไปจอดในวัดดีกว่านะถ้าใครจะมานะครับ นี่ละก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับทุกคนดูท้องฟ้านะครับก็แบบโปร่งๆโล่งๆนะฮะด้านทางทิศเหนือก็แบบโปร่งๆโล่งๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่รู้มันจะพัดมาเมื่อไหร่เนาะไว้ใจไม่ได้หรอกฮะช่วงนี้นะฮะช่วงหน้าฝนนะฮะ มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับโอเคนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ